สบายดีป้าลุง
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านสบายดีสุขสุขคน คุยผู้ได้นะ มาใช้ อยู่ไทยอยู่ลาวอยู่ต่างประเทศก็ดีเนาะผู้ที่เขามาหับส้มซ่องมายังเฮิงเนาะพี่น้อง ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแฮงเนาะมีความสุขกายสบายใจเบิดสุขสุขคนเนาะผู้ที่เขามาส้ม และผู้ที่ คลิปต่อไปนี่ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องท่านใดที่ชมจนจบคลิปคลิปทุกท่านเนาะ ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยในหลายๆเนาะพี่น้องก็สิมี ว่าวทุกประเภทและทุกประการนั่นแหละพี่น้องก็กราบขอโทษด้วยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เฮาก็สิพาน้องดาวไปหาเอื้อยโพสีพี่น้องเพิ่นคิดฮอดเอื้อยโพสีก็พี่น้องก็บ่ได้เห็นสาวโพสีหลายมื้อแล้วเนาะเลยสิไปเยี่ยมยามเอาหัวผักบัวไปให้เพิ่นปลูกนำหนทางก็โอ้ยสุดยอดพี่น้องเอ้ย
ตากล้องแหละ
เป็นขื่นเป็นเหวตากล้องก็สิตกรถตายเลย ใครเป็นตากล้อง
อ้าวนี่แล้วเอาอีก
ใครเฮานะ
อ้าว
เอื้อยดาวก็ดีเอื้อยดาวว่าซั่น นี่คุณเป็นเอื้อยฉันแล้วบ่ จ้าไปดีเด้ตากล้องเอ้ย อันพี่น้องเอ้ย อันน้องดาวคิดฮอดเอื้อยโพสีว่าซั่น คิดฮอดเรื่องหยังน้อก็คือว่าคิดฮอดกัน อย่าเอาแขวไปซับกันบ่อย่าคิดฮอดกันเนาะ
ไปนี่จักบาโหสำมือนั้นอยู่พอจัก
กำลังอ่ะนะพี่น้องกำลังไปพี่น้องเอ้ยกำลังเดินทาง จักโมงแล้วนาง
สิบเจ็ดโมง
มิ่งกันแน่ นี่เออมือกล้องนี่ก็บ่ค่อยแฮปปี้ปานใดพี่น้องเอ้ย ถ่ายเอาแต่ห้อยตีนรถเจ้าของ
สิบเจ็ดโมงจักโมง
สิบเจ็ดโมงวะถ้าต้องรีบเข้ามาสิบเจ็ดโมงจักนาทีวะ อ๋อสิบเก้านาทีแล้วพ่อแม่พี่น้องสี่โมงสิบเก้าแล้วพี่น้อง เข้ากันหนึ่งข่าวห้ากระซุกเนาะ ช่วยแล้วแล้วก็มา เมื่อในวันผ่าพี่น้องโตใครโตมันว่าสัตว์กินข้าวแรงเหรอ <laughs> เพราะว่าเขาสิบ่ได้เห็นแนวกินพี่น้องวันผ่านี่มีหยังก็กินไป
น่าจะเป็นกระป๋องปลากระป๋องติดคุกมานี่
บ่ ใกล้ๆถึงเวลาแหละพี่น้องเอ้ย
เวลาอย่างอีกกัน
เวลาที่น้องดาวประเจิดประเจิดสิได้กลับบ้านนี่แหละพี่น้องเที่ยวไปเที่ยวมาสั่นละเบื่อหน่ายกับการกลับบ้าน
มื้อนี้อันนั้น เออ
ฮะ
บัตรเมอร์มี มีคนแถมมือนำไอ้ใจก็เอ้ยซุยบัตรมานำ
มีคนแถมอีกแล้วมันว่าเขาเป็นของแถมพี่น้อง
เออมีคน
อย่าอย่าว่าเป็นของแถมแล้วก็เฮ้ยมันเหมือนอยากอยากโอ้ของแถมนี่มันมักมีค่าเลยนะพี่น้องผู้ใดก็อยากได้ของแถม
ฉันถึงเลยนะเนี่ย
เขากำลังไปพี่น้องเอ้ยกำลังเดินทาง ยังไง ไม่กอดไม่กอดงงงง อ่ะพี่น้องเอ้ยพบพ่อกันต่ออยู่บ้านชาวโพสีปบเตอปบเตินพี่น้องเอ้ยขี้พุ่นปบเจิดปบเจย
ฮอดแล้ว ใกล้สิฮอดแล้วเอ้ยเอ้ยโพสี
อืมควัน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 พี่น้องควันควัน
เดี๋ยว
ผู้จากสีห้องดีหาเอารถใหญ่เข้ามาพี่น้องเอ้ย
รถวิโก้มาวะ
ว้ายวิโก้คอยาวในตารางนะบ่เห็นบ่หาสิมาทางจะโลด
ทางเขา
เอาเอาจนวิโก้คอสั่นอายโลดพี่น้องเอ้ย
เขาบ่ขึ้นเราไม่เลยเอากระจกแอกออกไป
มามือกล้องนี่ถ่ายแต่ห้อยตีนรถอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
วันสุดท้ายก็ถึงแล้วเอ้ยเอ้ยโพสี
ว่าเถอะมันไปใส่เนาะพี่น้องสาวโพสีคนสวยคนโก้นางกะเกี่ยวเขาคือกันต้นนี่เออโยกปีแน่กล้องนะเออ
เอ้ยโพสี
น้องดาวอะไรพี่น้องเอ้ย
อืม
คิดฮอดอยากไปหาเอ้ยโพสีว่าซั่น
ก็เลยเข้ามาตรวจมือตรวจคำ
อีหยังอัน <laughs> อีหยังดาวเขาคือมาจุอาจุอาข้างหลังกันให้เดี๋ยวนี้ <laughs> เป็นอะไรเดี๋ยวนี้มัน
ตกเปิดเลยดิ
มันเป็นจะเลอตามนางลงมาถงถาพี่น้องใส่เสื้อสีแดงเสียงผู้เลอะนะ
อืมอันเลออันนี้เข้าใจ
ว้าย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 ดาวคือพาเอ๋ยมาจากที่หลาคำแพง
นี่แหละ
อีหยังของโสอะนะ
สวัสดีพี่น้อง
โอ้เขากันคักแท้เนาะ
เข้ากันง่วงเมื่อวันไหนเลย
น้องดาวอยากมาเล่นน้ำเอ้ยโพสีพี่น้องเขียวเอ้ยซุยเอ้ยพาเฮามาแหน่ว่าซั่น
สุดบอก
เฮ้ยเพิ่นค้นเขาก็ไปก่อนนะ
อ่าบริกินเนาะตอนสุดท้ายนะแต่น้อยเดียวนึง
อืมพอมาเห็นกันแหละกันเนาะไม่สนใจกับเฮาเลยอ้าวซ้ำบ่พ่อบอกบ่ให้เฮาสออีกว่านี่คุณคุณก็สิได้ย่างเมื่อเท่านั้นแล้วคันเว้านั่นน่ะ
ยังยังไม่รู้เดี๋ยวมาส่งมาส่ง
เออโอ้ยเมื่อก่อนเข้ามาได้นะ สิไปใช้ก่อนนะนะ บ่คือพากันเขาหัวเขาสวนรูปๆ
ปอโหนดจังน้อยกระดักกระโด
โอ้ยหน่อยหน่อยนะพี่ ปิดมาเห็นยัง ตังใหญ่ อันนี้ที่มันคิดละหาเห็น โอ้มันคงหน่อยได้ปิด
เอามาตำบ่
ใส่เลย
อืม อืม อืมพี่น้องบาทนี่
ไปตั้งแต่ดำล่าง
อืม เออฉันจ้าเราเป็นแนวนั้นเนาะบาทนี่เนาะ เห็นคือฉัน เห็นคือฉันมันมีโตตนนี่เนาะ นี่ว่าจูงแขนกันไปรูปๆนั่นน่ะนะ
อ้าวโอ้ยแม่นะ
ว่า
เอ้ยเราต้องอยู่
ยังบ่ว่าเห็นแนวนั้นน่ะนะบ่
อ้าวน้องดาวน้องน้อง สันเอง
เออ โอ้ รุ่นนี้ก็มีนะพี่น้อง
อันก็ไม่เหลือ
ควายงัวก็ยังตื่น
โอ้ยมันยาว
งัวก็ยังตื่นย้อนความผึ่งวิ่งผึ่งวิ่งของชุมนาง
โอ้ยไม่เรียกมัวอะไร
เฮ้ย บ่แม่นมันมันอะห่วยไม่ยังมันอะคือมีหมักจกสองดวงมาเฮียงกันมันว่า
ไปเกี่ยวข่าว โอ้ยบัวหรอ
นั่นนั่นนั่นตัวนี้ก็ไม่เลยนั่นนั่นนั่น
โอ้ย
หนังว่ามันสิเล่นหน่อย
ห่วยสิมันนำมาดิได้สิ
น้ำอยากกิน
มันอะห่วยมันว่าคือมีหมักจกสองดวงวะมันว่าสิมาซับกูบ่น่ะปบก่อนมันว่า
มันสิเล่นมาส้นละ
มันสิแลนมันสิแลนมาจอน
มาส้นเฮาพอดีและเฮาจับมันอ้อมึงไหนเนาะได้กินโง่เอ้ยพวกสีแล้วมันโอ้ย
ได้กินลาบงัวหรอบ่
พอดีฉลองห้ามือเลยพอสีเอ้ยส่งห้ามเออ โอ้ตัวนี้
ไปสิมึงอ่ะดาว
มืออื่นมือหึ่ง
มืออื่นมือ
มือเนาะใช่ไหม
มือ
อีกสองมือ
อีกสองมืออีกสองมือผู้ที่เป็นมือหนึ่งนะ
อืม
นี่แหละ
ฮะ
เอิ้น อันน่ะ มันก็เกี่ยวเขา ผู้เกี่ยวเขาเขาเกี่ยวทั้งหวัดทั้งคนเลย มืออื่นอยากนี้ซะก่อนมืออื่น
ห่วย เมียมันคือหันหน้านี่จะเราบ่สิสบายดีบ่ทันหน้านี่
อ่ะสบายดี
โอ้ ย
ค่ำมืดแล้วก็ยังพัดอะขึ้นแต่ให้หน้าเดียวนี่ มัดมืออื่นเลยสิซีจะก่อนมืออื่น
ป้า เออเกี่ยวได้หลายเติบแล้วเนาะ
อัน น้องแม่ฮักกะเกี่ยววังได้นี่เนาะ
เกี่ยวเขาออกจากมือสองมือสามมือ
ตามมือ
โบสามมือสองคนจะเบิ่งแล้วช่วยเอ้ย
สี่มื้อนี่ มัน
จ้างบ่
โอ้ ป้าสิขึ้นบ่
ขึ้น
อยู่นี่เลยจ้าไม่ต้องขึ้น
เมื่อหาเมื่อหาเอ้าคือว่าจังซั่นอ่ะนะ
มาบอกไม่เท่าแฟ
โอ้ยคือก็บอก
สองคนน่ะสิ
ก็บอกเขาตุยยัง
มาดูเขาว่าเขาบอกว่าอยู่นี่แหละบ่ต้องเมื่อเขาบอกเฮา เขามาเห็นกันแล้วเขาหลดไปเล็กเงงเล็กเงง ผู้นำเลยนำบาทนี่ เออหมูดนี่ก็มีเนาะบาทนี่
นี่นะรถอยู่ว่าแม่นบ่เนี่ย
ห้อยแม่แล้วก็สิขี่ผู้เดียวแล้วเนาะไผก็มีแต่ไหลเฮ้ย ไปโลดจูงมือกันไปโลด <laughs> เอ็งขี่จูงกับรถดอกเองนะ <laughs> โอ้ยหัว เออนั่นนี่ก็มีเนาะ เฮ้ยเอ็งจูงกับรถก็ได้หมอยบ่จูงกับสุโตดอก ไปโลดพากันไปโลดหมกจกซองดวง <laughs> ว่านัวหัวม่วนจิเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าถือซาเด้อพี่น้องเคยเว้าหยอกกัน บ่ได้บ่ได้แบบว่าบ่ได้นะกันดอก มันบ่แม่นคำแบบว่าเยาะเย้ยเด้อพี่น้องเคยเว้าหยอกเว้าหัวกันบ่มีไผหายกันดอกพี่น้อง เฮาฮักเฮาแพงกันเนาะเฮาก็หยอกกันได้เนาะพี่น้อง ถ้าหยอกกันบ่ได้ก็ มันก็บ่ได้หยอกกันจักเทื่อพี่น้องเอ้ย อวยรถก่อน ไปเด้อยาย เฮ้ยเอ็งจูงกับรถก็ได้เฮ้ย
โอ
จูง้สำบายอีกเฮ้ย พี่น้องเหมือนคอมเมนต์เข้ามาว่าอันจัดแขวให้สาวโพสีแหน่อันสาวซุยจัดแขวให้น้องดาวแหน่สาวซุยว่าซั่น
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> ดัด ดัดดัดบ่แม่นจัดจ้ะคันจัดแล้วค่อนตีตอก <laughs> คันมีผู้สนับสนุนสาวซุยก็สิจัดให้อยู่พี่น้องแต่ว่าโตสาวซุยเองก็บ่มีก็สิไปจัดให้ทั้งสองกับพี่น้อง <laughs>
อันนี้ก็ไม่แหลม ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่ไม่ไหวแค่ฉันทำนี้ก็พอใจแล้ว มันอยู่ บัดนี้ก็ได้ไหม
คันมีผู้สนับสนุนเฮาก็สิดัดให้อยู่เนาะ บ่มีก็แปลว่าบ่ได้ดัดพี่น้อง <laughs>
เปิดไพ่ในเถิด
ป้าโธ่เฮือนตัวยังเป็นโฮงเก็บข้าวอยู่เนาะเฮ้ย
อันนั้นจะว่าได้มีน้ำเย็นอันนั้นน้ำเย็นเป็นห้องด้วยพัด บัดอยู่ในตู้ผัดบ่มีพออ่าน อันนี้ก็ไม่แหลม เอาน้ำเย็นมากินแน่
อ่ะพี่น้องเอ้ยคำมืดตื่นตาและคลิปนี้เฮากะชิลาพี่น้องเพียงสำนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมพี่น้องอยู่ดีแม่งสุขุสุคน
สวัสดีป้าลูก
ทุกท่านทุก เอฟ ซี ที่เขามาส้มเนาะพี่น้องผู้ใดเขามากะให้อยู่ดีมีแห้งเนาะพี่น้อง ไผเบิ่งคลิปนี้ตอนสินอนกะ นอนรับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อพี่น้องเด้อแพนมือมาให้ได้แก้วมานี่โซก โชคลาภเขาไปหาทุกท่านทุกคนที่ส้มเนาะพี่น้องสำบายดีพี่น้อง